เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าจะพามาชมรถกระบะนิสสันแบรนด์รองนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าจะรีวิวเดี่ยวนะคะรายคันคันนี้ให้ดูนะคะ แต่จ๊ะจ๋าไม่ได้ขยับออกมานะคะ เพราะว่าวันนี้พื้นที่นะคะรถที่รอปล่อยเนี่ยค่อนข้างแออัดนะคะ พื้นที่จ๊ะจ๋าว่างๆไม่มีให้รีวิวเลยนะคะ เอฟ ซี จอดรีวิวในซองเลยแล้วกันเนาะเพราะว่า คนที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋ามานานจะทราบอยู่แล้วว่ารถที่เพชรยนต์คัดสวยๆนะคะ คุณภาพเกรด A นะคะทุกคันแม้กระทั่งจอดในซองก็เชื่อเลยว่า เอฟ ซี คนที่ต้องการรุ่นนี้นะคะ ต้องชอบแน่นอนนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่า สองจุดห้า ตัว E Black Edition นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะสำหรับน้องจ๊ะจ๋าเลย เพราะว่าคนที่จะเล่นนิสสันนาวาร่านะคะ Black Edition ในส่วนใหญ่เขาจะเอาไปใช้งานจริงๆนะคะเน้นใช้งานแล้วก็เน้นความคุ้มค่าแล้วก็ความประหยัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความทนนะคะแล้วก็เรื่องปีใหม่ไม่น้อยราคาถูกนะคะโดยเฉพาะคันนี้นะคะ เอฟ ซี เป็น สี่ ประตูเกียร์แมนนวลนะคะแล้วได้ตัว Black Edition เนี่ยราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ไมล์ ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะคะปี สองพันสิบแปด นะคะไมล์ ห้าหมื่น นะคะราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นสามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะเริ่มต้น สองจุดสามเก้า ได้เช่นกัน เครดิตดีนะคะหรือเป็นพนักงานโคสรารี่นะคะทุกอาชีพซื้อได้หมดเลยนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย บาทถึง เจ็ดพันแปดร้อย บาทอ่ะทำไมจ๊ะจ๋าถึงว่า เจ็ดพันหกร้อย ถึง เจ็ดพันแปดร้อย เพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับอาชีพและเครดิตแล้วก็รายได้ลูกค้าเลยนะคะอ่ะมาชมความสวยความเดิมกันนะคะ ไมล์ห้าหมื่นนะคะถ้าท่านผู้ชมจะเอาไปใช้ในกรณีที่ไปบรรทุกโดยเฉพาะบรรทุกหนักๆเลยเนาะเพราะรุ่นนี้เขาแกร่งเรื่องบรรทุกอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วงล่างเกาะถนนดีนะคะ การดูแลดีแล้วการดูแลไม่ยุ่งยากแล้วก็ค่าอะไหล่ไม่แพงนะเป็นรถกระบะแบรนด์รองที่เพชรยนต์เอาเข้ามาเยอะที่สุดเลยถ้าเป็นมิตซูหรือว่าไททันเนี่ยสังเกตเลยคนที่เป็น เอฟ ซี หรือว่าคนที่ติดตามน้องจ๋ามานานเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยจะไม่ค่อยแบรนด์รองเนี่ยจะไม่ค่อยเอามาเข้ามาเลยจะเอาเข้ามาแค่ Black Edition หรือว่าตัว Caliber เท่านั้นเป็นรุ่นที่ขายดีจริงๆนะคะเป็นรุ่นแบรนด์รองที่ขายพอๆกับ ดีแม็ก เลยนะราคาดีราคาถูกสุดคุ้มประหยัดรายได้ หมื่นเจ็ดพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเอากระบะไปใช้แล้วส่วนใหญ่ก็คือเอาไปใช้งานจริงๆนะคะความสวยความเดิมนะคะตัว Black Edition จากดูจาก wrap สติกเกอร์เนี่ยไม่มีด่างนะคะ เอฟ ซี คันนี้ wrap สติกเกอร์ฝากระโปรงไม่มีด่าง แล้วก็กระจังหน้านะคะก็เป็นรมดำตัดกับสีดำโลโก้นิสสันชัดเจนโครงสร้างเดิมๆทะเบียนนี้ห้าขอไข่พอสำเภาเจ็ดห้าเจ็ดสี่ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะถ้าใครเห็นคันนี้แล้วสวยชื่นชอบอาจจะถูกใจในเรื่องไมล์แล้วก็เรื่องราคานะคะรีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋านะคะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสให้เองปรึกษาเคสก่อนได้นะคะฟังก์ชันให้มาเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime Running นะคะไฟหน้าเนี่ยโคมแท้โคมเดิมนะคะยังใสสวยอยู่เลยนะคะเป็นโคมแท้โคมเดิมซึ่งไม่มีการเปลี่ยนโคมใหม่แน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็แก็บด้านข้างนะคะสภาพเดิมเนียนนะคะพร้อมคิ้วซุ้มล้อที่ตกแต่งมาจากโรงงานซึ่งเป็นรุ่นเฉพาะของตัว Black Edition นะคะของจ๊ะจ๋าย้ำก่อน ตัวสติกเกอร์ลายไฟเนี่ยนะคะจะเป็นรุ่นของเขาเลยนะ เป็นปี สองพันสิบแปด ถ้าเป็นปี สองพันสิบเก้า ขึ้นมาจะเป็นลายสาดโคลนนะคะสิ่งที่สวยๆก็คือตัวล้อแม็กที่ทำให้ตัวรถโดดเด่นนะคะสีดำตัดกับสีแดงนะ สกรูหกรูดิดหน้าดำหลังค่ะนะคะดอกยางเนี่ยติดมากับตัวรถเลยเดี๋ยวน้องจางเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้ใหม่สี่เส้นนะ อ่ามืดนิดนึงนะคะนี่ใต้ซุ้มล้ออาจจะไม่เห็นเนาะเดี๋ยวจะจ๋าไม่แผ่นกล้องดีกว่าแต่เดิมแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะซื้อรถกับน้องกระจ๋าทั้งทีเนี่ยได้รถดีคุณภาพแน่นอนค่ะ เอฟ ซี น้องกระจ๋าขอคนที่แบบว่ารักในตัวชื่นชอบแล้วก็ รักในตัวนาวาร่าจริงๆนะคะแล้วอยากได้นะคะหาที่ไหนก็ไม่สวยเท่าที่จ๊ะจ๋าเพชรยนต์รีวิวนะคะก็ติดต่อมานะคะติดต่อมานะส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยที่ประมาณอายุสามสิบห้าขึ้นไป ที่ชอบรุ่นนี้ถ้าวัยรุ่นเขาจะไม่ค่อยชอบแบรนด์นี้นะคะวัยที่สามสิบห้าขึ้นไปแล้วเอาไปทำมาหากินจริงๆโดยเฉพาะการบรรทุกหนักรับเหมาค้าขายขนสวนมันสวนปาล์มนะคะหรือใครจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ไปทรงไปสวนนะไปไล่ไปนานะบอกเลยท่านภูมิใจท่านดีใจมากๆเลย นะอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนก็ได้เนาะล้อเมื่อกี้ฝั่งซ้ายด้านหน้าก็ไม่มีเบียดเนาะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะคะ เอฟ ซี ดูได้เลยนะก็ไอ้ด้านขวา <laughs> ไม่ใช่ด้านหลังนะดูความใหม่ของตัวแม็กเนี่ยดอทที่แต้มสี คิว ซี จากโรงงานเนี่ยยังแต้มมาอยู่เลยนะคะ เออสวยนะหนูว่าคุ้มนะคนที่จะตัดสินใจเล่นแบรนด์นี้เนี่ยน้องกระจ๋าเห็นด้วยเลยแล้วทำไมจ๊ะจ๋าเคยใช้รุ่นนี้ไหมจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าเคยขับนะคะเคยขับแล้วก็ด้วยความที่ เอฟ ซี คนที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะคะเชื่อไหมว่าเขาจะไม่เปลี่ยนใจไปใช้รุ่นอื่นแล้วก็ตัดสินใจก็โทรมาหาน้องกระจ๋าลูกค้าอยู่แถวราชพฤกษ์อยู่กันละประพฤกษ์ก็มาหาจ๊ะจ๋ามาเอารถที่นี่หมดเลยนะโดยเฉพาะนาวาร่านะคะไฟเลี้ยวมองข้างนะคะ แอล อี ดี นะคะกระจกเนี่ยก็ไม่มีชำรุดแตกหักนะ มีคราบฟงคราบฝุ่นนิดหน่อยคิ้วกระสาดเจ้าของเดิมเขาก็ติดมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว ฟิล์มก็ติดให้เรียบร้อยสิ่งที่จ๋าชอบอีกอย่างหนึ่งเลยว่าเป็นรถสี่ประตูที่ยังขนาดยังไม่ใช่ตัวท็อปนะตัว E เนี่ยจะเป็นตัวเริ่มต้นของรุ่น Black Edition แต่เขาให้ตัว Smart Entry มานะคะแล้วใส่กรอบโครเมียมแล้วมาให้นะ บันไดทางขึ้นเนี่ยให้ดูก่อนเลยว่าสภาพเนี่ยไม่มีแตกหักนะคะตรงนี้สภาพเดิมสวยๆเลย นะแดงตัดดำใครชอบลายไฟสวยๆนะคะรับรองวิ่งบนถนนหรือว่าเอาไปใช้แถวต่างจังหวัดเนี่ย นะคะคือโดดเด่นแน่นอนสีแดงนิสสันนาวาร่าเนี่ยสีแดงเป็นสีที่สวยสดสุดๆเลยนะคะบรรดารถในไทยเนี่ยนะคะจ้าจ๋าเปรียบเทียบได้เลยเออแล้วก็แดงมาสด้าที่จ๋าชอบนะแต่ว่าเป็นนาวาร่าเนี่ยเป็นแดงที่ใช้นานๆยังไงสีก็ไม่ตกสีก็ไม่หมองสีก็ไม่ช้ำ นะจะสดสวยใหม่นะคะตลอดเวลาเลยถ้ายิ่งดูแลทำความสะอาดดีนะคะล้างนะคะเช็ดตลอดเนี่ยรับรองเลยว่ารถของคุณพี่หรือคุณลูกค้าที่ได้จากจ้าจ๋าไปหรือได้จากเพชรยนต์ไปสีนี้เนาะ ยังไงก็ไม่หมองไม่คล้ำดูไม่เก่าแน่นอนสติกเกอร์ด้านข้างเนี่ยนะคะเนี่ยลายเนี่ยเป็นของติดมาจากโรงงานเลยนะคะสังเกตได้เลยนะคะมันจะกาวมันจะแน่น นะคะ แกบหมุดนะคะไม่อ้าไม่ง้างนะคันนี้ จ๊ะจ๋าเชื่อเลยว่าอยากให้ เอฟ ซี จ๊ะจ๋าเห็นคันนี้จังเลยนะคะใครจะได้เป็นเจ้าของคนต่อไปคนใครจะได้ไปครอบครองนะคะไฟท้ายนะคะมาดูก่อนไฟท้ายก็ไม่แตกไม่ร้าวนะ นะไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวนะน่าจะมีรอยขูดนิดนึงตรงนี้แต่ว่าไม่ได้แตกนะนิดเดียวเดี๋ยวเราขัดให้นะคะเนี่ยโลโก้ตัว E นะคะมี สติกเกอร์ติดมาด้วยนะคะเราว่ามันสวยดีเขาเลยไม่ลอกออกนะคะกล้องถอยมีให้แล้วนะคะของ standard โรงงานนะคะหรือว่า ฝาท้ายแบบตูดเป็ดเนี่ยสมบูรณ์แบบของเดิมทั้งหมดนะคะหรือว่าใครมาเห็นน้องจ๊ะจ๋าแล้วนะคะ แบบว่า อยากลองเปลี่ยนแบรนด์ดู เคยขับแต่แบรนด์หลักนะคะหรือว่าใช้มิซูอยู่หรือว่าใช้โตโยต้ารุ่นอื่นอยู่นะแล้วไม่เห็นจะเปลี่ยนรถพอดีรับ turn นะคะรับ turn อ่าแล้วก็เห็นน้องจ๊ะจ๋ารีวิวเนี่ยอยากจะ อ่าเปลี่ยนใจมาใช้รุ่นนี้ดูลองนะลองเปิดใจให้เขาดูเผื่อจะหลงรักในความทนแล้วก็ในความแกร่งนะคะในการบรรทุกเนี่ยนะคะเป็นกระบะนะคะอีกหนึ่งรุ่นที่ให้ความลึกมานะคะความลึกคืออะไร สังเกตเลยนะคะเทียบกับหลายๆรุ่นนะเนี่ยรีโอ นะความกว้างเท่ากันแต่ว่าสังเกตเลยว่าตัวนาวาร่ามันจะรู้สึกว่ามันจะ ความลึกความสูงอ่ะมันจะใส่ของบรรทุกได้เยอะเพราะว่ารถรุ่นนี้ออกแบบมาให้เพื่อบรรทุก หนักจริงๆนะคะอ่ะอันนี้คือให้ดูรอบคันแล้วนะคือน้องกระจ๋ารีวิวเนี่ยคืออ่ะน้องกระจ๋ามันเปิดท้ายไม่ได้นะไอ้เรื่องเดิมเนี่ยเดิมอยู่แล้ว แต่ให้เห็นความสดความใหม่นะคะน้องกระจ๋าไม่มีอะไรปิดบังเลยแต่การันตีได้เลยว่ารถนะคะจ๊ะจ๋าที่รีวิวทุกคันเนี่ยน้องกระจ๋าไม่เอารถ ทางบริษัทเพชรยนต์นะคะไม่เอารถย้อมแมวขายมาขายนะ ตัวเบาะปีสิบแปดนะคะตัว E ยังให้เป็นเบาะผ้านะเบาะผ้า สังเกตความใหม่ นะคะสังเกตความใหม่อาจจะมืดนิดนึงต้องขออภัยลูกค้าจริงๆนะคะสังเกตความใหม่เนี่ยก็คือเบาะไม่ขาดไม่ยุบไม่ยุ่ยนะคะสภาพไม่ช้ำเพราะว่าไม่ไม่ก็ใช้น้อย <coughs> ไม่ก็ใช้น้อยนะคะแล้วก็สภาพตัวรถสวยมากนะคะนี่ มันอ่าพรมตรงนี้จ๊ะจ๋าให้ไปเลยนะ และมีแอร์หลังให้ด้วยค่ะรุ่นนี้นะคะมีแอร์หลัง นะ ได้เลย ใช้งานได้ปกตินะคะ ทุกอย่างทุกอย่างใช้งานได้ปกติระบบไฟระบบแอร์เนี่ยนะคะไม่ต้องกังวลเลยตัวน็อตเนี่ยเดิมแน่นอนนะคะ ตัวน็อตนี่เดิมแน่นอนค่ะ เอฟ ซี ใครที่อยากได้รถสวยๆกับน้องจ๊ะจ๋าทักเข้ามาได้เลยที่เพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปด มาดูความสดต่อตรงแผงประตูนะคะฝั่งคนขับ ก็มีก็ไม่มีรอยชำรุดนะน้องจ๊ะจ๋าบอกเลยนะคะกระจกออโต้หนึ่งบานที่พับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยครบนะคะแผ่นเพจอยู่ครบนะคะตัวรุ่นนี้จะอยู่ฝั่งขวานะ ฝั่งคนขับเนี่ยตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะน้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดนะคะมีนบุรีกรุงเทพนะคะนี่ตัวรถสวยเดิม นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้มี paddle shift เอ้ย cruise control แล้วนะคะมี cruise control แล้วเรียบร้อยมี Apple CarPlay ด้วยเห็นไหมเป็นรถแบรนด์รองที่ออปชั่นเขาไม่ห่วงจริงๆคอนโซลด้านหน้าดูได้เลยว่าไม่มีซีดไม่มีขาวรถไม่ได้ตากแดดแน่นอนไมล์ห้าหมื่น แล้วกล้องหน้าจอมองกล้องถอยหลังและเป็นรุ่นที่ให้แอร์ออโต้มาแล้วเรียบร้อยค่ะ ให้แอร์ออโต้มานะคะ เกียร์หก speed นะคะ คอนโซลเกียร์ถุงหุ้มเกียร์ก็ยังดูใหม่ดูกริบอยู่เลยค่ะ เอฟ ซี อ่ะนะคะอ่ะแล้วก็ในส่วนของ ตัว เอ่อ เบาะนะคะ นี่ก็ไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะ ได้ปุ่ม push start แล้วเรียบร้อยนะคะ รุ่นนี้นะ ช่ององค์ช่องแอร์นี่ก็ไม่มีชำรุด ใครที่สนใจนะคะ ตามหารุ่นนี้อยู่แล้วตั้งงบไว้หรือใครจะซื้อสดนะ ตั้งงบไว้สักสี่แสนกลางๆสี่แสนหน่อยๆเนี่ยมาเลยนะคะ มาเอารถเลยรถพร้อมขับแล้วนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากกริบเนียนนะคะ น้องก็จ๋าไม่จะไม่พูดเวอร์กว่านี้เลยนะคะ ถ้าจ้าจ๋าไม่พูดตามความจริง เนี่ยจ้าจ๋าพูดตามความจริงพร้อมกับแผนกล้องนะ น้องก็จ๋าจะพูดตรงๆเลยว่ารถสวยหรือว่าสภาพมันกริบตรงไหน ตรงไหนต้องได้แก้ไขตรงไหนต้องได้เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะจ้าจ๋าจะแจ้งในคลิปเลยนะคะ เอาความจริงใจพูดกันเลย แล้วก็ตรงหลังคาเนี่ยนะคะ ตัว Black Edition ลืมให้ดู เนี่ยหลังคาเขาก็ได้สติกเกอร์สีดำให้ด้วยเช่นกันนะ นี่เห็นไหมความสวย แดงดำเป็นอะไรที่ลงตัวที่สุดแล้วนะคะ เขาออกแบบมา เพื่อความลงตัวสิ่งนี้จริงๆ ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือน ความทนก็ไม่มีใครเทียบเท่านะคะ ช่วงล่างแกร่งแค่น้องเป็นแบรนด์รองเท่านั้นเองค่ะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะคะ ไมล์ห้าหมื่นเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ นี่เครื่องยนต์นะคะ ขนาดไมล์ห้าหมื่นเนาะ สองจุดห้า ดีเซลล้วนนะคะ ตัวเครื่องยนต์เนี่ย ดูด้วยตาเปล่านี่ดูออกเลยว่ารถเนี่ยมันไม่ช้ำอ่าแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาตอนเดือนสามอ่าวันที่สามเดือนสิบนะ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาเอาไปใช้อีกสักสองปีค่อยเปลี่ยนนะคะ ปั๊ม เอ บี เอส นะคะ ระบบกระจายแรงเบรกเขามีแล้วนะรุ่นนี้นะเขามีหมดแล้วนะคะ ความปลอดภัย แอร์แบ็กได้เจ็ดใบเลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยน็อตฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดรวมไปถึงฉนวนกันความร้อนที่ ดูยังไงก็ดูใหม่นะคะ ไม่ต้องแบบเนี่ยฉนวนกันความร้อนเนี่ยดูใหม่อยู่เลยนะคะ มาจับดูได้นะ สติกเกอร์มอกคำเตือนอยู่ครบนะคะ ให้ดูไปพร้อมๆกับน้องจ๋าแพนกล้องเลยว่ารถของเราสดท่อเก็บสายไฟรายละเอียดเครื่องยนต์ไม่มีซึมไม่มีรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะ น้องก็จะกล้ารีวิวในซองให้ดูเลยนะคะ ขอย้ำนะคะ ถ้าใครอยากมาชมรถตัวจริงด้วยตัวเองเนี่ยนะคะ มาดูได้เลยนะคะ น้องก็จะรอที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ นะคะ ตัวน็อตสวยๆโครงสร้างเดิมๆนะคะ ตัวคานหน้านะคะ เนี่ยคานหน้าไม่มีรอยแกะรอยถอดนะ ตรงคานยึดหม้อน้ำหรือคานยึดด้านหน้านะคะ ตรวจสอบได้เลย มาดูว่ามันมีรอยเบี้ยวรอยบิดไหมนะคะ มาดูด้วยตัวเองเลยนะคะ น้องก็จ๋าพูดไปก็อาจจะหาว่าโฆษณาเกินจริง แต่แบบว่าความจริงที่น้องจ๋ารีวิวมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่น้องจ๋าพูดเลยนะคะ ภาพไม่สามารถโกหกได้นะคะ ภาพไม่สามารถโกหกได้อ่ะนี่วิดีโอไม่ใช่ภาพเลยวิดีโอเลยนะคะ เอฟ ซี เข้ามาชมได้นะคะ น้องก็จ๋ารอ standby ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด นะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตรถรีวิวใหม่ๆนะคะ ถ้าใครสนใจรีบโทรมานิดนึง เพราะว่าราคาค่อนข้างดี ราคาถูกไมล์น้อยปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้ สี่ ประตู ออปชั่นเยอะจัดหนักจัดเต็มเอาไว้ทำมาหากินต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ